สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันทางช่อง พ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official นะครับย่ำเช้า โอ้ยมาพี่น้องเอ้ย อีกละลอกนึงแล้วพี่น้องน้ำท่วมบกกับว่าเป็น จักจังไดนะคุณ ในทุนใต้ทุนบ้านนี่พี่น้องนี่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 เนี่ย ว่างหันนี่ก็ สองมือว่างหันคิดว่าเนาะว่ามันสิบกแล้ว จังไดเอ๊ะก็ขึ้นมาท่วมอีกแล้ว เนี่ยบกว่าเป็น ความสกปรกก็เต็มเหม็นเน่านะครับพี่น้องนี่ในห้อง พี่น้องเมืองรถนี่ สิได้อยู่ง่ายบ่ ความสกปรกกับเหม็นเน่า เต็มทีบเต็มแดน หมู่บ้านนี่ก่อนนี่เป็นหูบว่าสิบก ก็ท่วมขึ้นมาอีกฝนก็ตกบักเข้านี่ฝนตกบักแห้งเลยพี่น้อง ฝนตกแห้งเลย ยังคงที่คงเดิม ว่าหันนี่บกลงมาสิบห้าเส้นขึ้นมาอยู่ซ้ำเก่าแล้วครับพี่น้องนี่น้ำ โอ้ยไปใส่กับมาไปใส่มาใส่ลำบาก แสนสาหัสนะครับ นี่ ว่ามันสิน้ำสิลดแล้ว จะมัน ลำบากลำบนครับ หมกกับว่าเป็น เอาน้ำเลือดจะได้มาหลายแต่ว่า เตรียมตัวออกไปข้างนอกนะครับเนาะ เตรียมตัวออกไปอยู่ข้างนอกในบ้านผมเป็นตาอยู่มานอนพักแต่ยามมื้อคืน ยามมื้อเช้าก็ออกไป ฝนตกเมื่อคืนน้ำเต็มเรือเลยครับพี่น้อง คืนฝนตกแห้งเลย มันเมื่อคืนตกมื้อเช้านี่ครับพี่น้อง ตกมื้อเช้านี่ มาเบิ่งบริเวณรอบบ้านด้วยบัดนี้ คราบไข่คราบดำมานี่จังสิได้ทำความสะอาด ออกง่ายบ่แล้วเป็นคราบเลยมันนี่ จะอยู่สภาวะจั่งซี้ไปอีกโดนปานใดเนาะ โอ้ยนายนายพี่น้อง ท่วมระบบก็บ่เป็นน้ำจักมาแต่ไสอีก ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ขึ้นหลาย ไปเบิ่งสภาพทางใดก็ข้อบันกันหมด โอ้ย เสื้อผ้าก็บ่ได้ซัก บ่มีหม้องซักน้ำก็บ่มีแล้วก็ต้อง เฮ็ดจั่งใดเนี่ย ห้องน้ำก็เข้าบ่ได้นะครับ หลังบ้านน้องเหม็นแล้ว พี่น้องเอ้ย อดหูใจว่ะ ว่ามันสิท่วมคราวเดียวมามาแล้วก็บกไปว่าแม่นนี่มาขังกันเป็นเดือนแรมเดือนล่ะ คาดว่าน่าจะเป็นเดือนนะครับพี่น้องเดือนนึงสิบกสิบกบ่บกนี่ ตั้งแต่วันที่สิบสามนาะครับน้ำเริ่มเข้าเริ่มท่วมบ้านวันที่สิบสามตีสาม จนป่านนี้นะครับมื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว แต่ก็ยังบ่มีท่าทีว่าสิบก มีแต่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใช้ชีวิตประจำวันแสนสิลำบาก สัญจรไปมาก็ลำบากอยู่ในบ้านข้างล่างนี่ก็อยู่บ่ได้ ต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนนะพี่น้อง ตู้นี่ก็ลอยอยู่นี่ล่ะ ต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนชั้นสอง เออ นายครับ ความเสียหายก็มีเกิดตามมา โรคภัยไข้เจ็บก็เริ่มมีตามมาเนาะครับ ยามใดเวลาใดสิบกสักที ที่แรกว่าสิท่วมเล่นๆบ่แม่นท่วมอีหลีตัวนี้ ท่วมบักคักบักแน่เลย ทุกสิ่งทุกอย่างจมอยู่ในน้ำ ไม่รู้วันว่าวันไหนจะ ฟื้นฟูมาสภาพเดิม คิดไปคิดมาแล้วก็โอ้ แสนจะลั่นทดเนาะครับ ส่วนศาลากลางบ้าน จมอยู่น้ำ ต่อไปนี้เฮาก็ ใช้ชีวิตประจำวันไปจั่งใดมาจั่งใดนะครับเนาะ หน้ากระท่วมเนาะครับพี่น้อง หน้ากระท่วมบ้านกระท่วม ท่วมเบิด ยังดีที่มีเรือนะครับเนาะ ถ้าบ่มีเรือส่วนตัวผู้ใดบ่มีเรือส่วนตัวจะแล่นลำบากเด้อพี่น้องเด้อเข้าออก ต้องลุยน้ำอย่างเดียว ดีว่าเจ้าของมีเรือ จังได๋ก็ดีพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องนะครับเนาะที่ติดตาม ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจ ขอบคุณแฟนคลับ ทางช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official ที่ส่งกำลังใจหน้านะครับเนาะ แต่ก็ขอบคุณ ทุก หน่วยงานขอบคุณทุก คนเนาะครับ ที่มามอบสิ่งของ มามอบน้ำใจเนาะครับ ในการช่วยเหลือน้ำท่วมในครั้งนี้ ก็บ่มีสิ่งอื่นที่ตอบแทนเนาะครับพี่น้องเนาะนอกจากว่าคำว่าขอบคุณเนาะครับ แต่พี่น้องก็ก็ดีเนาะครับเนาะพี่น้องก็หลายครับ อยู่จัง พี่น้องทาง ที่ทางไอ้ หน่วยงานก็คือว่าทางสังกัดเนาะครับ ทางต้นสังกัดของค่าย สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะที่ผมไป อยู่นำเพิ่นมันก็บ่ถิ่มเนาะครับเนาะเพิ่นก็มาเบิ่งบ่ว่าสิเป็นแม่สุภาพว่าจะเป็นเป็นผู้ใหญ่บ้าน ป้าอำนาจแล้วก็ หนุ่มโจเนาะครับสุดท้ายก็คือหนุ่มโจมาขอบคุณทีมงานจานร้อยกันนะครับ ที่มา มอบน้ำดื่ม เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ ที่ให้ประทังชีวิตและ พอได้บรรเทานะครับ ที่ได้บรรเทาในการเดือดร้อนก็ยังดีนะครับเนาะ ถ้าบ่มีสิ่งเหล่านี้ ก็สิก็สิแย่อยู่นะครับ จังไดก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ก็บ่มีสิ่งอื่นสิตอบแทนเนาะครับนอกจากคำว่าขอบคุณ คนเฮานี่แหละเนาะคนไทยไม่ทิ้งกัน เมื่อยามตกยากแสนลำบาก มาเบิ่งกันแย่งกันยามนี่ล่ะพี่น้อง คนเฮาก็บ่ลำบากมันก็บ่ได้เตี้ยงใส่กันดอกนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับกระดิ่ง Subscribe นะครับเนาะ ให้ทางช่อง พ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official เด้อทางช่อง YouTube เด้อพี่น้อง ช่อง YouTube พ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official จังไดก็ดีก็สิบ่ลืมพระคุณพี่น้อง ที่ติดตามเนาะครับเนาะผลงาน อัปเดตยามเช้ายามแลง จังหวะที่ว่า สถานการณ์นั้นเป็นจังไดผมก็สิรายงานไปเรื่อยๆ แม้นว่าสิมีคนเบิ่งนิดเดียว แต่บ่กี่คนเนาะครับผมก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับทางช่องก็สิเฮ็ดไปให้เบิ่งประจำ นะครับ ครับสุดท้ายนี้ ผมพ่อใหญ่ลี่ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง ไว้ณโอกาสนี้เนาะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สิเฮ็ดอีหยังให้เบิ่งนั่น จังว่ากันเนาะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ